เนี่ยเนี่ย
เพื่อกแล้วเกิบ
โห ไม่นี่ไม่ได้ใส่ ไม่เอาพวกเรากบใส่จัง
หลา
ต้อง
ไม่
ม
ต่างจังหวัด
ชั้นเดียวเหรอเออ
วันนี้เราจะมานักสืบกันเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานผมก็อัดแล้ว
ฉันจะเป็นคนนี้ค่ะ
ขึ้นไหมครับโอเมนสอง
มิสเตอร์กรีน
มิสเตอร์กีนอย่างเงี้ยนะครับ
Yes sir
ตอนนั้นเพิ่งเล่นเอง เอาไม่ตีจะมาเล่นได้นะครับ อ่าเรามาเนี่ย
นอนสบายเลยใช่ไหมลูกนอนนานเลยนะ
เริ่มโหลดแมปครับ
เอาแบบไหนคะ
อัน
Hotel หรือแมนชั่นคะ
แมนชั่นครับแมนชั่นแมนชั่นแมนชั่น
แมนชั่นก็ได้เลย
แต่จริงๆอยากเล่นแลบมากกว่าแลบ
อ้าวอันนี้คนนำแล้วอ่ะ hotel อ่ะ
แลบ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 
อ้าวยังหาวอยู่เลย
อ๋อใครด่านไหน ไม่เอาด่านนั้นนะไม่เอาด่าน hotel มาแล้วลูกตุ้ม มาแล้วลูกตุ้ม
อ้าว เข้ายังไงจอยเกมอ่ะ
เอาไม่เอาเข้าเข้าไปเกมนะ
เข้าไม่ได้
แสดงว่าคนละ map แล้ว
ครับไม่ตี เข้าแมปมันแล้ว
ลองแบบอะไร
คนละจอยเกมแล้ว
เขาไม่ตีจะเล่นด้วยนะครับ
ตีเข้ามาไม่ได้
กดจาก home เนี่ยก็เนี่ยจอยไม่มันจอยไม่ได้
ก็เราเข้าเกมแล้วไงมาเธอมาเข้าที่หลัง
ไม่ต้องรองั้นไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
มาแล้วลูกจ๋าเอาแม่ตังอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่อยู่ข้างหลังเบคอนบอยนี่
เอาผมเป็นเวฟ Ohmisu เป็นเบคอนบอย
นี่เบคอนบอยสวัสดี
สวัสดีเบคอนบอยเฮ้ย
ตะกีนสิคะไป อ่ามีคน โดนฆาตกรรม
อ้าวทำไมเพิ่งผมไม่ได้ยินเสียงกันเนี่ย
มีคนฆาตกรรม
มีคนฆาตกรรมเฮ่
ฆาตกรรม
ฆาตกรรมเฮ่ถูกแล้ว
ถูกแล้วนี่ไงอยู่ข้างล่าง
ฆาตกรรมเฮ่ฆาตกรรมเฮ่ถูกแล้ว
อยู่ข้างล่าง
ใครเจอครับ
อยู่ในห้องนี้อยู่ข้างๆห้องบันได
โอ้ ไอ้โจร
น้องไปแล้วน้องไปแล้วดูระวัง
เพราะนี่มันเป็นตัวทดลองของ S ของของ เอส ซี พี นี่นาตัวทดลองของ เอส ซี พี ครับ มือรีลูกเจชุดโกโกวาที่เบคอนอยากได้
อันนี้
โกโกวาที่เบคอนอยากใส่โกโกวาที่ไม่ใส่หนีแด ต้องหาหลักฐานครับ
โอ๊ย ไป go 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 แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหลักฐานมันอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อไปมันเข้ามาแล้วล่ะ
อ่า
ป้าป้าไป map เก่าแบบใหม่ไง
ไม่ใช่แล้วในใหม่ไหน
map ของที่ไม่ได้อยู่ map เดียวกันละ
เดี๋ยวไม่ติดจะมานะครับเอา
อ่าเขาหาได้แล้วเรายังหาไม่ได้เลย
แต่ครับยังหาไม่ได้
ไม่เขาหาเร็วจัง
ผมสีม่วงอวตารสีม่วงรองเท้าสีดำผ้าสี
ไม่มีหรอก นี่คนนี้แหละใส่แว่นสีม่วง
ใช่แล้วครับ ใส่แว่นสีม่วง
ชื่ออะไรนะ professional professional คนนี้ เธอคือคนนี้ เธอคือคนนี้ใช่ไหม
เอ้ยอยู่นิ่งๆหน่อย
ไม่ใช่ไหม
P L U M
อ่าแล้วไปทางไหนเย็ดเหรอ
Yes.
แล้วอมอยู่ไหน
เล่นเกมอยู่
เนี่ยฟ้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ยังไม่อันนี้
อันนี้ยังไม่เริ่มเกมต้องรอเวลานี่
อ่ะ
ดูแผ่นตรงสีเทาข้างบนนี่เนี่ยเห็นไหมมันนับเวลาอยู่เห็นไหมเนี่ยถอยหลังเนี่ย
คน
คนไหน อ้าวทำไมกลายเป็นเบนละคน เป็นเสื้อสีม่วงสิ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นคนนี้รองเท้า
ไหนแม่เธออยู่ไหนวะ
ลองแกน โหวตลงแกนกันนะ
โลแกนเหรอ
ลงแกนนัวลงแกน
ทำไมล่ะ
ไม่ใช่
โหวตเสร็จแล้ว ใคร
เอ้านี่ไงคนนี้เป็น
นี่แหละ
คนนี้เป็นชัวร์
แต่ว่าไม่ใช่ ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห yes
เย้
เย
อะไรวะเล่นไม่เป็นนะโอ้มทำยังไงเนี่ย
แม่สองบอกไม่ตีไป
อะแต่ว่ามันมีมีคนเป็นฆาตกรต่อเหรอ
มีคนมีสองคนครับ
เออเหรอ โอเค
ขอตัวก่อน
โอมเล่นกับบ้านไว้เล่นไม่เป็นไว้นี่ไปทางไหนเนี่ย ออกไปไปฟ้าก็อยู่ตรงนี้ไง
หนึ่ง ฆาตกรฆาตกรใครจะโดนฆ่าแม่สองหรือว่า Ohmisu หรือว่าคนอื่น
โอม
โอ้ยส่งไม่ตายครับ ศพอยู่ไหน
What what where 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 อยู่ตรงไหน
เดี๋ยว Ohmisu ขอไปหาในถ้ำเอ้ยนี่ไงข้างบน
Where ไหน
ข้างบนชั้นบนครับชั้นบน ชั้นบนครับชั้นบนอาจจะดัดเสียงอีกแล้ว
โอเค
ดัดเสียงตลอดเลย
go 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 อีกสิบวิ จะเห็นศพไหมเนี่ย พวกเราเฮ้ยเร็ว
ก็ พวกแมวเกิบ
อ้าว ไม่ใช่ห้องนี้ <laughs> ผิดห้องแล้วคุณแม่
เอ้ย
อดเห็นเลย
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูแม่สอง
ยังไม่ตีไม่ตีไม่ตี no no no
นี่ครับ ศพคนนี้เลยแค่ขาดด้วยเฮ้ย หาหลักฐานหลักฐาน
อ๋อ
หลักฐานอยู่ไหน
ชุดม่วงโดนเหรอ ชุดชมพูโดนเหรอ
ใช่ครับชุดชมพูโดน
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหลักฐานอ๋อหา
อะ เอา
ทำไมหากันเร็วจังเลย
เออหากันเร็วเร็ว อันนี้มีขวาน ผ้าสีดำรองเท้าสีดำ
อ้าว รองเท้าสีเขียวนี่เรียกเป็นของมาม้าแน่เลย
รองเท้าสีเขียว โอ้แม่สองไม่ได้รองเท้าสีเขียวครับ
ไม่แต่มันก็คิดว่าเป็นชุดชุดสีเขียวอ่ะ
มันมีคนบอกว่ามิสเตอร์กรีน
No not me.
อ้า อะไรเนี่ย
มาว่าคนนี้
คนไหนครับ
คนที่มีเนี่ยเสื้อสีแดงอ่ะที่ไม่มีขวานอยู่ข้างบนอ่ะคือใคร เนี่ยแจ็คสันเจสันเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยเจสัน
อ่ะเป็นเจสันซะเลยแต่ว่ารองเท้ามันเป็นสีเขียวนะ
ชัว
เจสันรองเท้าเขียวไหมล่ะ
แต่มันมันมีขวาด้วยนะครับ
ก็เจสันถือขวานไหมล่ะ
เจสันถือขวาแต่ว่าขวานไม่ไปโดนหน้าของตัวเองครับ
แล้วมันมาอีกโดนอีกนั่น
มิสเตอร์กรีน
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ โน
เอ้ยเอา กันไม่ได้
ก็บอกว่าไม่ใช่
เอ้า
เอ้า มาไม่ได้เป็นคนฆาตกรนะฆาตกรรมนะ มันไม่ใช่ฆาตกรนะมันไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ งง
เอ้ย เอ้า เอ้าเกมไม่จบ
งงอ่ะ ทำไมอ่ะมันไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะทำไมมาโดนออกอ่ะ เกมอะไรเนี่ย คนมั่วเลยอ่ะ มายังไม่ได้ไปฆ่าใครเลยมาก็วิ่งวิ่งวนๆอยู่อย่างเงี้ยกลายเป็นฆาตกรซะงั้น
ไม่ละเอาแม่สองไม่ได้เป็นครับแม่สองไม่ได้เป็น
เออ ไม่ได้ฆ่าใครเลยนี่
เฮ้ยใครบอกตอนนั้นใครบอกว่าให้โหวตมิสเตอร์กรีนคนไหนนะ
เออ นะ ยังไม่ทันฆ่าเลย
เอ้ย D A N
แสดง แสดงว่ามันสุ่มนะเนี่ย เกมนี้มันสุ่มนะ
ใช่ครับใช่ครับมันสุ่มมันสุ่มสุ่มซ้ำซ้ำซิมบรีรีซัม
สุ่มว่าใครจะเป็นแต่มาม่าไม่ได้เป็นนะ งงอ่ะ
โอ้โหเจอกันไวเหลือเกินถ้าคนเจอไวน่าจะเป็นฆาตกรชัวร์ น่าจะใช่ครับ
แล้วอมเคยเป็นฆาตกรไหม ไม่ยังไม่เคยเป็นฆาตกรแล้วมันทำไมโหวตมาม่าออกเป็นฆาตกร
เฮ้ย
เงงไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นล่าเปล่า
ยังไม่ทันฆ่าใครเลยอ่ะ
เป็นล่าโดนฆ่า เหยียบศพเลย นี่เนี่ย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 เหยียบศพแล้วครับ
เล่น
เอาอีมิสุ
เล่นเสร็จหรือยังเสร็จแล้วเปลี่ยนแมปเถอะ ถ้าเออจะให้มาม่าเป็นฆาตกรเออได้ฆ่าคนก็ยังสนุกนี่ไม่ไม่ทันได้โหวตใครเป็นอะไรใครเลยไม่ได้ ฆ่าใครเลยวิ่งวิ่งวนวนอยู่ในบ้านเนี่ย <laughs> กลายเป็นฉันเป็นฆาตกรซะงั้นน่ะ
กะไปไปเลย เจได้ ไปเลย มาเลี้ยวลูกเก่งชุดโคโควาที่หนูอยากได้โคโควาที่หนูอยากใส่คือคือว่าที่มาซื้อในได้ มาแล้วลูกจ้าชุดโคโควาที่หนูอยากได้โคโควาที่หนูอยากใส่คือคือว่าที่มาซื้อในได้ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่ไม่ซื้อดีเด้ นะครับ น้องอิงอยากได้ มาแล้วคือไก่อ่ะ
เสียงอะไรอี เดี๋ยวมาฟังอะไร
โกโกวาโก
ฟังอะไร
คิมาสนะ
อะไรฟังอะไร
ดูอะไร
โกโกวาคิมาสนะ ติ๊ดติ๊ด มาคิมาสนะติ๊ดติ๊ด
หมามะ
โกโกวา
ป่าปะ
คิมาสนะ
เสร็จหรือยังคะ
โกโกวาคิมาสนะ
หาฆาตกรครบหรือยังคะคุณ
ยังหาหลักฐานไม่ได้เลยครับ ไม่เจอหลักฐานสักที ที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  ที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  ที ปุ้ม
แว่นของมาไม่ได้หลกเดี๋ยวแว่นหัก
หัวระเบิด หาหาแล้วเจอ
เราเก็บออกได้ไหมคะเนี่ย นี่เลยกระโดดขึ้นไปเลย
หมดเวลา ไปกันเลย อวตารสีน้ำเงินตรงนี้ไม่มี รองเท้าสีชมพูผ้าสีชมพู
นี่เลยคนนี้เลย
คนนี้
คนนี้เลยใครคะชื่ออะไรคะ
ครับ อวตารสีน้ำเงินนะ ไม่มีใครเป็นอวตารสีน้ำเงินเลย
ก็งั้นก็เป็นผู้หญิงนี่ แต่เขาบอกว่าสีชมพูด้วยนะ
อืม
ก็มีคนเดียวที่ใส่สีชมพู
อืม ใช่ครับ มีคนเดียวที่ใส่สีชมพู คุณนั่นแหละ อืม
โอ้ระวัง
อ้าว
นวดใครอ่ะ
ออกเลยแดนออก
ทำไมแดนออกอ่ะ ออกเองเหรอ
ออกเกมไปสิครับ
อ้าว อ้าวแล้วตอนนี้ใครอ่ะต้องโหลดใหม่ไหม
เฮ้ยโหวตคนนี้ทำไม
ใคร ใครอ่ะ
คนเนี้ย
เดี๋ยวซ
นะคะอ้าว
ูมดิเอ้าทำไม เอ้า งง
อยู่ดีๆก็โดนอุกกาบาต
งงเลย ทำไมอ่ะงงอ่ะ เกมอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
มันอะไรเนี่ย
งงไหม
งง
เออ
งง
แล้วมันมีสีน้ำเงินตรงไหนอ่ะคนนั้นอ่ะ
ไม่มีใครสีน้ำเงินเลยนะ
เออที่ผมบอกว่าจะสีน้ำเงินกับสีชมพูนั้นก็ไม่มีสีชมพูนะมันก็เป็นนะ งงไหม งงไปอีก
งงตลอดบังเอือ <laughs> Ohmisu ก็คือฆาตกรเออไม่ใช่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 ครับ อืมเริ่มเบื่อแล้วนี่
เพิ่มเต็มแล้วไหน
เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
ฆาตกร
ตอนนี้
ก็คือ
นักข่าวไม่สามารถ
ถึงผมจะตัวเป็นเด็กแต่สมองผมเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเขาก็คือยอดนักสืบจิ๋วคนนั้น
ตอนนี้คดีฆาตกรรมยังไม่จบนะครับ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ตอนนี้คดีฆาตกรรมยังไม่จบนะครับยังฆาตกรยังฆาตกรรมอีกนะครับ ขอให้ทุกคนปิดประตูล็อกประตูด้วยนะครับ ปิดหน้าต่างนะครับเตือน เหมือนจบสักทีนี่ไง
ไหนอะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงระเบียงชั้นสอง
ตรงระเบียงชั้นสองครับ
นอนห้อยหัวเลยครับ
ตรงเขียนเพื่อจะไม่ตรงจะบอกว่าตรง
จับข้างหลังสิคะตรงข้างล่าง
อืมไม่ตรงอย่างนี้จะจับดูได้
ตรงข้างๆล่างสิคะห้อยอ่ะ ตรงห้อยเนี่ยเอ้ย
ลานลาน อิงมิสุสุมิอิง
อ้าว
มีเอ็นสองมาดูมีคนบอกเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหมฮะโอเมสอง
ไหน ใครโหวต
ตึงตึงดีเด้ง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 จะข้าไปเกาะนั้นให้ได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 ้เลย
มันยากอะคือประเด็นคือ หาหากันยังไงวะไอ้ที่มันเป็น หลักฐานอะหรือว่ามันเราไม่ต้องหา
ไม่ต้องหาก็ได้นะถ้าถ้าขี้เกียจหารอเวลาให้หมดก็ได้เลยครับ
ใช่แต่คนที่พวกเจอเจอแล้วมันเจอจริงเปล่า กำลังงงอยู่นี่ คุณจะไปว่ายน้ำทำไมเนี่ย
มานะ ไปทำไปก่อนดูเลยค่ะ โอ้ยฟังโยก็ต้องหา
แต่ว่าตกแมปหรอก
เออนั่นไงเห็น เราบรรดาคนที่อยู่เกิดอยู่ตรงนี้เอาแม่สอง เอาแม่สองอยู่ตรงนู้นครับเอาไฟมาเราเร็ว
อะไร นะ
เอาแม่สองลองดูไม่สุดสิครับ
ก็ดูอยู่นี่ไง
เออไม่สีนื่นเห็นไหมครับ
อ่ะแล้วนี่ใครนอนเอ็งแมงอยู่ตรงนี้เนี่ย อ๋อนะไม่ได้นอน
เฮ้ มาหน่อยสิ
สวัสด
สีวัสดีโอแม่สอง
อ้าวตกได้ด้วยเหรอ
ตกได้
เราไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกัน เราไปเจอกัน ย่ามาแล้วมาแล้ว มาเจอกันแล้วเงยหน้า เงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมาโอเค
นี่ครับโอแม่สองบ้านนำมาแล้ว
สวัสดี
สวัสดีโอแม่โอแม่สอง
สวัสดีเอาไปซื้อ เรามันโดนกั้นเราว่ายไปไม่ได้แล้วเราชนแล้ว
นี่โอแม่สองก็ว่ามันไม่ได้เหมือนกันมาก
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ
ต่อไปทำไม
จะโดนบทออกหรือเปล่า โอเค บายบาย
โอเค บ๊ายบาย
<laughs> ต่อไป การโหวตของผู้
รองเท้าสีน้ำตาลตรงนี้ไม่มี
ไว้กลับก่อน
ผ้าสี นี้ แล้วก็ผ้าสีดำ มีคนเดียวเลย ที่ผ้าสีดำ คนนั่นแหละ
ใครล่ะผ้าสีดำ
ใคร เอาว่าคนเอาไม่สูว่าคนนี้แหละคนนี้ชัวร์ กดไปแล้วครับ อาจจะมองหน้าทำไมฮะ
ไหน
คนที่มองหน้า Ohmisu มองหลัง Ohmisu หนึ่งศูนย์ ลองโหวต
ก็ต้องเป็นคนนี้ดิ แหวะ
คนนี้อันนี้ไง
เนี่ยเออคนนี้ชื่ออะไร
โหวตคนนี้
อ้าวไปโดนโหวตจริงด้วย
เอ้าตกน้ำ
เขาโดนโหวตไง
โอ้ย
อ้าวไม่ใช่
ใคร
อ๋อใครถูกแล้วเหรอ ใครถูกแล้วเหรอ
เหลือคนเดียวแล้ว
เหลือใครอ่ะ
<laughs> ถ้าถ้าคนถ้าคนอื่นไม่โดนฆ่าก็น่า ถ้าคนอื่นไม่โดนฆ่าสองคนนี้ก็ต้องเป็น Ohmisu โดนฆ่าชื่อ โอมิสุก็ต้องโดน
แล้วว่าเดี๋ยวผ้าหลุดแน่โอม เล่นเกมดูอะไรท้าท้าให้มันอยู่เฉยๆไง
เราต้องวิ่ง วิ่งไปตามหาความจริง
อ้าว
อ่ะ อ้าว อย่าบอกว่า Ohmisu โดน จริง <laughs> สวัสดี Ohmisu เข้าต้อนรับเข้าสู่โลก การจนาตามนา ไหน สวัสดีอยู่
อ้าว
อ่า งั้นติดตามกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามตอนต่อไปนะครับกดติดตามช่อง Ohmisu กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับบ๊ายบา
บาย แมป แมป แมปต่อไป
ย ตุ้ม
เลือกแมปต่อไป
มาอีกจากที่เกมที่สองนะครับไอ้เราว่าจะมาเร็ว
อะไรล่ะ
เราว่าจะมาเร็ว
จะเข้าเองโอม
เราว่าจะมานะครับ Ohmisu อยู่ในด่านแล้วนะครับ
อ้าวโอ้ยไม่รอเลย
ไหนอ่ะ
โอมิติกับอมพี่แอนสอง
มีแอนอยู่นี่นะเอาไปตีไหน
โอมิติ
ไม่ตีอ้าวไม่ตี
นี่ครับโอมิติอยู่ตรงนู้น
ต่อไป
นี่ครับ ว้าลองอีก
ได้เหรอ เอาเหยียบฉันนี่เอง
ไงอีมีสุ
เหยียบได้ไงอ่ะ เธอจะรออะไรขนาดนั้น
ดูเดี๋ยวนี้เลยนะอีมิสุ
บ๊าบ้าตัวใหญ่เหรอ ทำไมบ๊าตัวใหญ่จัง
อ้าว อิงมิสุ เอ้ยเอ้ย เอออิงมิสุอิงมิสุ สี่สามสองหนึ่งศูนย์ เอือเด็ด
กูกูว่าเธอกูว่าเธอกูว่ากูว่าโกโก
โอ้ไม่เตะมาแล้วแม่สองมาแล้ว
ไหน มีอ้าวมิตี้อยู่ไหนมาเลยวันนี้เราจะต้องเข้าสู่แมปโอมิติโอมิ
อยู่นี่ The for it lower
แอนและโอมิตรีเอากันเลยนะครับ ไปทางไหนอะคะ
เข้าในบ้านดีกว่าครับ ก็มันอาจจะมีที่ไป
ใช่เหรอ
นะครับ
ไม่ให้หมามาไปนะ เข้าทางไหนล่ะ
เฮ้ยมันดีขึ้นไงอ่ะ อ้าวรู้เร็วรู้เร็วขึ้นมัน
ยังไงอะมาไม่ ไปไม่ได้อะ
โอ้ไม่ส่งอยู่นะครับ
อยู่ในบ้านนี่แหละ
อ้าวไม่ส่งมาทำลงมาเร็ว
ตกอะไรเอาตายดิ
พวกขึ้นหลังคากันหมดเลยเธอไปเข้าบ้านทำไม
ก็ไม่รู้ <laughs> ขึ้นยังไงอ่ะ
อ้าวมันมีที่เขียวๆให้เหยียบนั่นน่ะ
ถ้ามาไปอีกบ้านหลังหนึ่งน่ะ
เราด้านหลัง
เด็ด ตายเหมือนกันนะครับจะกระโดดทำไมเนี่ยโอ้ไม่ถูกนี่แน่กระโดดไปเลย
ผมไม่ตีรอดคนเดียวครับ
โอ้ยโอมิตี
กระโดดเลยนะโอมิสุไม่ต้องเลย
มาตามแม่ไป โอมิสึอย่ากระโดดเยอะมาเร็ว
นะครับไงครับไงไง
ไปดูที่ว่าลาวามันถึงไหนไหนนะโอมิตี
โอ้ย
นั่นน่ะหรือ
อยู่โน่นครับโน่นโน่นโน่น
แสดงว่ามันต้องไปบ้านอีกฝั่งหนึ่ง บ้านฝั่งนี้ไม่ถึงไม่มีขึ้น
รอดเฉยครับมนตรีเอามนตรีรอด
โอ้แม่ไป นี่เจอนี่หน่อย
ไป
ไม่ยอมตามโอมิตีมาล่ะ
ก็ไม่เห็นน่ะไม่เรียก
ไอ้จ่อ
เสร็จแล้วเก
ด่านต่อไปเหรอด่านต่อไปิแล้วเหรอ
บ เลียน
แมปต่อไปแล้ว
ไหนอ่ะ
เหล
มาแล้ว
มบัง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 
มาป้า
โอ้ไม่สึกว่าบนนี้ไม่รอดอีกแน่แน่นอนเลย
เออแล้วจะทำยังไงล่ะ มีทางขึ้นหรือเปล่า
อืม
นี่ไง
อ้าวรู้ดีเห็นแล้ว อ้ายแล้วว่าทำไม
โอ้ยมันเบียดกันขึ้นมาทำไมเนี่ย
อย่าเบียด เฮ้ยเหยียบหัวแม่สอง
แล้วเราต้องไปทางไหนกัน
อยู่วันนี้นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน ถ้าตรงนี้ไม่รอดจะได้
ตรงนั้นไม่น่าจะรอดนะตรงที่เป็นพีระมิดน่ะแต่เราจะเดินไปหาคนที่เป็นพีระมิด
อ้า อ๋อแม่ตีเอ้ยเดินไม่ได้
พีระมิดน่าจะรอดนะ
อ้าว
เอาเดินไม่ได้อ๋อ
เออว่างั้นแหละ พีระมิดอาจจะรอด
ไอ้ตรงเราก็รอด
ความสูงพอๆกันไหมล่ะ
พีระมิดมันสูง
น่าจะพีระมิดสูงกว่านะ
สูงกว่าหน่อยนึง
ไม่น่าจะรอดนะ
ตรงนี้ไม่รอดชัวร์
โอมิตีเราไปทางนู้นกันไหม
รู้ตรงนี้รอด
เอ๊ะน่าจะรอดนะ
โอ้ โอ้
โอ้สอง
มันตกตกตาย
นี่ไงมาแล้วค่ะ
เออ ตาย
เย้โอมีเอ็นรอดนี่เอ็นรอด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 
ไม่ถึงไม่รอดเลย
ดีนะดีนะตัดสินใจกระโดดกระดงกระดงกระดงมาก่อน
แต่
รอด
ตอนนั้นโอมิเตรอดตอนนี้โอเมสองรอดเหลือแค่ Ohmisu ยังไม่รอด
Ohmisu ไม่รอด
ตาต่อไป Ohmisu รอดแน่นอน
มันเป็นด่านใหม่อ่ะเนี่ยแบบเหมือนด่านไม่เคยเจอแล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องไปทางไหนทางไหนเนี่ยเข้าใจปะ เฮ้ยนี่ไงขึ้นมาได้
ขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
จะดัดเสียงอีกแล้วดัดเสียงทำไม
ใครใครดันกูโตมาเนี่ย
มีใครดันตัวเองคิดว่าเป็นทางกระโดด โดนหลอกแต่มีคนไม่รู้ก็โดนหลอก
ใครกระโดดไม่ได้กระโดด มีใครดันไม่รู้
ไม่ม
เมื่อีกี้ยืนอยู่เฉยๆ
ไม่มีเอ้าอ่ากระโดดเพลินไงกระโดดเพลินละหล่นลงไปข้างล่าง
กระโดดเบิด
ไม่ใช่
ลาวา
ดูอยู่ไม่ได้กระโดดด้วยใครดันไม่รู้
ตอนแรกมาก็นึกว่ามันจะต่อกันนะ ตกใจหมด เอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
รอดชัวร์ รอดนะครับ
มานึกว่าจะไม่ผ่านเพราะอะไรป่ะมาไปกระโดดขึ้นทางข้างหน้า ตรงประตูที่มันกระโดดกระโดดแล้วนึกว่าขึ้นไม่ทัน
สองหนึ่ง เออ
อ้าวมิสึ เอาไว้แอดรอด
มาแล้วลูกจ๋า
เอาไปสู่กับโมมี่เอ็นสองรอด
เย้
บอกแล้วตอนนี้ Ohmisu ต้องรอด เอาไม่โอแม่สองตัวใหญ่กว่านั้นเนี่ย
อ้าว แน่นอน
ตัวไม่สุดตัวเตี้ยโอไม่ตัวแม่สองกลางตัวไม่ตีใหญ่สุด
มาแล้ว ด่านนี้อะไรอ่ะ
ขึ้นข้างบนให้ได้ต้องรีบขึ้น ต้องรีบขึ้นนะครับต้องรีบขึ้นรีบขึ้นครับรีบขึ้นรีบขึ้นเร็ว
เราจะรู้ได้ไงอ่ะ ไปทางไหนล่ะ
วิ่งโตเข้ามาเลยบันไดมันก็มีนะ
ไม่แต่ตรงนี้มันไม่มีบันไดโดนหลอกก็ไม่ซื้อ
โดนหลอกอะไรครับ
ขึ้นทางไหนล่ะ
เอ็ม
ไม่ให้ขึ้นแล้วเหรอมีแค่สองชั้นเนี่ยนะ
มีแค่นี้ครับ
โอ้ my god
เอ้ยมีทางขึ้น
ไหนอ่ะ
มีทางขึ้นข้างบนสุด
ขึ้นทางไหน
อยู่ไหนอ่ะ
ทางนี้ครับมันต้อง
ไปเร็วๆสิตามไป
มันอยู่ตรงมันอยู่ตรงข้างนอกขอบตรงนี้ครับ ไปไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับมาแล้วครับ
ตาย อย่ามากระโดดใส่ฉัน
เอ้ยไอ้ยายโอ้ไม่สองเอออยู่นี่แหละ
เอาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
จริงๆเราเราอยู่ตรงขอบราวบันไดก็ได้ปะ อุ้ยมีรอดว่ะราวบันไดอ่ะ
สี่สามสองหนึ่ง
โอ้โหเอ้ยตาย
ศูนย์ เอ้ยรอด
เย
เฮ้ย้รอดครับ ผมไม่ตีไม่รอดอีกแล้ว
ทำไมเอาไม่ตีไม่ได้เอาไม่ตีเป็นยืนตรงไหน
เดี๋ยวเราบันไดไง
ไม่รอดเหรอ เลยนึกว่าจะรอด เดี๋ยวนี้จะ
กินโค้กดีกว่า
stop หน่อย
เอาหน้าบัง
ไป ด่านนี้ไม่บอกด้วย ด่านนี้อยู่ตรงไหนนะ
ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอีกก็บอกได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ohmisu กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย